จ่านิววันนี้มาเป็นครั้งแรกไหมฮะที่มาร่วมกิจกรรมที่หลังจากรัฐประหารกันไปฮะ
ตั้งแต่หลังรัฐประหาร
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ในรอบหลายสิบปีที่จัดตรงนี้วันพฤษภาเนี่ย
ผมไม่ว่าเขามีคนจัดมาตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่แบบปิดถนนได้เป็นเรื่องมันจัดได้เป็นเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ทุกทีก็จะก็จะมาแค่รวมตัวกันหน้าป้ายนะฮะแล้วบางทีมาก็จะเจอเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจขัดขวางอยู่ตลอดเนี้ยแต่รอบนี้ก็ถือว่า เราจัดกันตรงนี้ได้เต็มที่คือ เอางี้ว่าเป็นการรำลึกที่เราจัดได้เป็นงานรำลึกได้ได้ได้เป็นกึ่งทางการมากขึ้นเนี่ยผมใช้คำอย่างนี้แบบที่ผ่านมามันจัดไม่ได้เลยเต็มที่เราก็ยืนถ่ายรูปกันจุดเทียนกันโดนกั้นบางทีก็เอาเอาอะไรเป็นล้อมคอกไว้หมดเนี้ยครับ
จ่านิวเอ่อผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรบ้างครับเป็นที่น่าพอใจหรือว่าเป็นที่ความรู้สึกความรู้สึกของจ่านิวหลังจากเลือกตั้งเป็นไงบ้างครับ
มันก็ต้องมีความผิดหวังนิดหน่อยในแง่นี้ว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือว่า คะแนนเสียงโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าลดลงนะครับถือว่า คือโอเคเยอะกว่ารอบที่แล้วก็จริงแต่ในในเชิงก็ก็มีเขตมีสี่ร้อยเขตได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเขตผมว่ารอบนี้ก็เพื่อไทยก็ต้องทบทวนอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่าอย่าไปจะจะไปโทษ ก็ต้องต้องดูปัจจัยหลายอย่างนะว่าว่าอะไรที่มันทำให้เกิดผลพลิกโผอย่างนี้ ความไม่ชัดเจนความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างที่คนเข้าใจบางอย่างอาจจะสื่อสารไม่ชัดเจนแต่ทำไมมันเกิดความไม่เข้าใจของคนจำนวนมากได้อันนี้เหมือนว่าทีมการสื่อสารของพรรค ก็มากขึ้นอย่างอย่างหนึ่งผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนก็มองว่าพรรคเพื่อไทยอันนี้เขาเขาที่คนมาสะท้อนมานะผมไม่ได้ว่าพูดไปเนี่ยคนในพรรคจะด่าผมว่าเนี่ยนะฮะว่าเขาบอกประมาณว่าพรรคเพื่อไทยเองยังยังรู้สึกทำตัวเหมือนลอยลงมาคิดว่ามีความมั่นใจมากเกินไปแต่ผมว่า แล้วอย่างหนึ่งสังคมไทยมีข้อหาหนึ่งที่คนไทยมักจะก็คือข้อหาหมั่นไส้ผมว่ารอบนี้ก็รู้สึกว่าคนจำนวนไม่น้อยเขาก็รู้สึกว่า ความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยมีมากเกินเกินไปก็ทำอะไรที่มันหลายอย่างที่มันขัด ขัด ขัดเจตนารมณ์หรือขัดอย่างเช่น การเอาคนที่เคยอยู่พลังประชารัฐอย่างเงี้ยมาย้อมตัวเข้าพรรคเพื่อไทยในขณะเดียวกันคนคนเสื้อแดงดั้งเดิมมันต้องถีบต้องถูก ต้องถีบตัวออกไปเพราะว่ามันมีอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็ทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค้านความรู้สึกคนหลายอย่างซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็ต้องเป็นสิ่งที่วัดพรรคก็ต้องคำนวณว่าจะ ได้อย่างก็เสียอย่างแต่รอบนี้ไม่ได้เสียอย่างเนี่ยมันเสียไปเยอะมากนะครับก็ต้องเข้าใจว่า แต่ในแง่นึงเนี่ยผมว่ามันก็มันก็มีหลายพื้นที่ที่สะท้อนว่ายังเหนียวแน่น กับพรรคเพื่อไทยอย่างภาคอีสาน ก็ต้องอันนี้ผมว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือบางพื้นที่เนี่ย ที่พรรคที่ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยไม่ได้แล้วก็มันมีก็มีเสียงที่ชาวบ้านเขาด่ามาแต่ว่าว่าผู้สมัครหรือสสเดิมเนี่ยทำตัวเป็นยังไงนี่พรรคเพื่อไทยต้องต้องเก็บมาคิดแล้วนะครับคือเมื่อก่อนเราเคยด่าพรรคพรรคประชาธิปัตย์ว่าเอาเสาไฟฟ้าลงภาคใต้ก็ชนะ ผ่านไปผ่านมารู้สึกว่าคนจำนวนไม่น้อยก็สะท้อนกลับมาพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ทำอย่างนี้บ้างในภาคอีสานกับภาคเหนือแล้วหรือเปล่าผมก็ ตอนนี้ถือว่าเราถือว่าประชาชนเขาให้ให้เรากลับมาทบทวนเรา แล้วผมคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ถึงสี่ปีหรอกอันนี้ผมเพราะว่าสภาวะการที่รัฐบาลมันเสียงมันก้ำกึ่งกันอย่างเงี้ยผมว่าดังนั้นเนี่ยภายในเวลาอันสั้นด้วยซ้ำเนี่ย ภายในไม่รู้ว่าจะปีหรือสองปีเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ต้องทบทวนหลายอย่างอยู่เหมือนกันว่าอาจจะจัดการยังไงจะทำไงไม่ให้ทำไงให้ให้เข้าใจอย่างเช่นในกรุงเทพอย่างเงี้ยผลที่ออกมาเนี่ยมันมันมัน มันพลิกคาดมากคือแทบจะไม่ได้เลยนะฮะแทบจะไม่ได้ได้มาเขตหนึ่งนี้ก็ถือว่าฉิวเฉียดมากอย่างนั้นน่ะ จะจับกับคนกรุงเทพยังไงกับคนในพื้นที่เดิมอย่างภาคเหนือเนี่ยนะอย่างเชียงใหม่อย่างนั้นนะอันนี้ก็ต้อง มันก็เป็นการสะท้อนออกมาว่าพื้นที่บ้านเกิดของอดีตนายกทักษิณนะครับมาทำไมถึงมีแรงสะท้อนกลับมาอย่างนี้ นะครับทำให้เขารู้สึกว่าเราก็ต้องต้องคิดใหม่ต้องทบทวนหลายๆอย่างเหมือนกันว่าจะจะทำไงให้เขารู้สึกว่า ว่าเขามีคุณค่าเสียงโหวตของเขาเมื่อมีคุณค่าเหมือนกันอันนี้ผมว่ามันมันถ้าถ้าพูดโดยเรทการเมืองสากลเนี่ยมันคือวิธีวิธีการธรรมดามากการที่ว่า บางครั้งแฟนคลับเองเขาเขาไม่ได้เปลี่ยนฐานเขาไม่ได้เปลี่ยนความนิยมเพียงแต่ว่าเขาต้องการใช้คะแนน คะแนนเสียงเนี่ย เป็นการสั่งสอนหรือ reflect อะไรกลับมาแต่ถ้าจะมองว่าไม่ใช่ยังไงคือผมก็อย่าอย่าเราอย่าไปคิดความอะไร brand loyalty แบบ แบบนั้นไม่ได้เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่เขาจะ reflect กลับมาผมก็คิดในแง่ดีเหมือนกันว่าว่าว่าบางทีเขาอาจจะสะท้อนอะไรกลับมาบางอย่างซึ่งคิดอยู่ว่าผู้บริหารพรรคจะเห็นจุดนั้นที่เขาสะท้อนมาหรือเปล่า นะฮะ ครับ
ขอบคุณมากครับจ่านิวครับเนี่ยก็เป็นเสียงครับคุณจ่านิวนะสิรวิชญ์เสรีธิวัฒน์ปิดถนนไหมเออใช้ประมาณสองเลนนะฮะ
ครับ
เลนด้านริมถนนแล้วก็อีกหนึ่งเลนท่านผู้ชมครับนะฮะก็เป็นเสียงจาก จ่านิวนะครับที่ก็ ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของทางพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้สะท้อนความคิดเห็นนะครับแล้วก็สะท้อนเรื่องราวต่างๆนะครับมาท่านผู้ชมครับ เอ่อนะฮะพี่ติ๊กตักบอกว่านะฮะก็นะน้ำตาซึมไปสองวันนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็นะครับเป็นเช่นนั้นเหมือนกันแต่ว่าก็เมื่อเราทราบผลกันเสร็จแล้วผมก็เชื่อว่านะครับเรียกว่า นะเราก็จะลุกขึ้นกลับมาใหม่แล้วก็ถอดบทเรียนเดี๋ยวในวันที่วันอาทิตย์เนี่ยครับทางแฟนคลับ ของพรรคเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีการถอดบทเรียนกันด้วยนะครับที่เดอะสตรีทรัชดาตอนนี้คุณณัฐวุฒิมาถึงแล้วนะสวัสดีป้าพักนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเผากระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็กรวดน้ำท่านผู้ชมครับเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศล ให้กับทางญาติวีรชนนะฮะ นี่ครับก็วันที่ยี่สิบห้านี้นะครับก็จะมีการ ถอดบทเรียนของทาง แฟนคลับพรรคเพื่อไทยที่เดอะสตรีทรัชดานะฮะบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันก่อนก่อนที่จะมีการนะครับปราศัยกันฮะนำโดยอาจารย์ธิดาหมอเหวงนะครับแล้วก็ทาง นะฮะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจะมานะครับงานจะ ไปจนถึงสองทุ่มนะฮะก็จะมีทั้งจุดเทียนวางดอกไม้ปราศัยนะครับนี่บรรยากาศสดๆนะขณะนี้ก็มีการแจกอาหารกันท่านผู้ชมครับนำโดยคุณลุงทองนะครับจาก นะฮะ โอ้โห สวัสดีพี่ซีครับ พี่ซีวันนี้ก็มานะ คิดถึงพี่ซีนะสวัสดีครับ
ก็เธอเนี่ยไปวิ่งตามนักการเมือง ฉันว่าจะพาเธอไปทำคอนเทนต์เลย
ไปไหน
ตั้งแต่เริ่ม สิบสี่ เลยเหตุการณ์ที่พี่ซีหลบลูกกระสุนเอาป่ะ
อ๋อ
เราไปสร้างคอนเทนต์กันซะหน่อย
พี่พี่พี่ไปแย่งปืนตรงไหนมาไปแย่งตรงไหน
แย่งปืนสี่แยกหมอเหลง
อ๋อเออ
นั่นคือเหตุการณ์วันที่ สิบสี่
สิบสี่
จริงๆไปสร้างคอนฉันอยากจะพาไปจุดที่เกิดเหตุ ฉันได้ไอเดียจากน้องแหวนเนี่ยเมื่อเช้านี้แฟนทอล์ก ไปสร้างคอนเทนต์เดี๋ยวขายหมูก่อน
อ๋อขายหมูขายหมู
ขออนุญาตขายหมูก่อน
หมูสามร้อยห้าสิบเหมือนเดิมว่าราคา
สามร้อยบาทค่ะ ที่ห้าสิบคือค่าส่ง
อ๋อ ค่าส่ง โอเคหมูพี่ซีนะครับสามร้อยบาท
คิดถึงสั่งได้นะคะ
หนึ่งกิโล คุณซีจันทนานะครับนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ
สั่งให้โอปอกินก็ได้ค่ะ สั่งให้น้องนัทกินก็ได้นะ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นคุณลุงทองนะครับนำ
จะไม่
ข้าวมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยในวันนี้ทาง ประชาชนก็มากันเยอะนะฮะเพื่อนๆครับหลายๆคนก็เรียกว่าถือว่ามาเป็นงานคืนสู่เหย้านะฮะ ได้พบเจอพี่น้องประชาชนคนที่เคยร่วมนอนนะฮะกลางถนนราชประสงค์นะครับหรือว่าคุณณัฐวุฒิบอกว่าก่อนจะนิ่งเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็เคยกลิ้งมาก่อนนะฮะ กลิ้งที่ไหนก็กลิ้งที่ราชประสงค์ผ่านฟ้าราชดำเนินนะฮะท่านผู้ชมครับ
รับชม
สวัสดีเพื่อนๆแฟนข่าวทุกท่านนะครับ
เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นและที่พวกเราได้ไป
ลำดับต่อไปก็จะดำเนินการ
ทำกันนะคะ
ด้วยการ
ค่ะเดี๋ยวรู้สึกได้ยินเสียงแทรก <laughs> ขอขออนุญาตนิดนึงนะคะ
นี่ฮะบรรยากาศตอนนี้
ขออนุญาตนิดนึงว่า
วันนี้ใช้เวทีนะฮะ
ด้านนู้นอาจจะต้องลดเสียงลงนิดนึงไหมคะ เสียงเสียงลำโพงมาด้านนี้พอดีเลยค่ะ
จะเป็นลำดับต่อไปก็จะเป็นการปราศัย
เสียง ค่ะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่น้องทุกท่าน
วันนี้มีรถโมบายนะครับมา
ค่ะอาจจะใครอยู่ด้านนู้นช่วยบอกนิดนะคะเสียงดังมากเลยค่ะเสียงมามาชนกันนะคะขอขอประทานโทษนะคะขอประทานโทษนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
นี่ครับใคร
พอดีเดี๋ยวเราจะเปิด วี ที อาร์ เดี๋ยวเสียงก็จะด้านนี้อาจจะมีเสียงแทรก
คิดถึงคุณณัฐวุฒิใสเกลือนะครับก็
ดังมากนะคะ
ขณะนี้กำลัง
ค่ะก็ ในกิจกรรมของวันนี้นะคะนอกจากได้ชมวี
นะครับ
ที อาร์แล้วเนี่ย
จะมีวีทีอาร์
ทุกท่านก็จะได้รับ
แล้วก็จะได้
ฟังนะคะจากแกนนำของเราที่จะมากล่าวไว้อาลัยหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วพร้อมทั้งที่จะได้วางดอกไม้พร้อมจุดเทียนนะคะแล้วก็ในช่วงท้ายนะคะเราก็จะมาร่วมกันในเรื่องของ
ฟังการปราศัยกัน
ต้องบอกว่าเราได้มีนะคะในส่วนของ เราได้มีส่วนของนะคะนักดนตรีที่เป็นหัวใจสีแดงแล้วก็เป็นผู้ที่รักประชาธิปไตยนะคะจะมาปิดท้ายก็กราบเรียนเชิญนะคะสำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตเคลื่อนบริเวณโต๊ะตรงนี้นะคะสักนิดนึงนะคะแล้วก็
ครับทางให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการ
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกิจกรรมแล้วนะคะ
นะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่บริเวณที่เราเคยมาลำลึกกัน
ขยับขยายพื้นที่กันก่อน เพราะว่ายิ่งเย็นเนี่ยพี่น้องเริ่มมากันนะครับอาจารย์ตุ้ม
หลายๆครั้งนะคะซึ่งผ่านมาแล้วสิบสามปีนะคะซึ่ง
สุดสงวนก็เดินทางมาด้วยนะครับ
ปีนี้นะคะเราก็ได้จัดไปที่
ม
อนุสรณ์สีถานบริเวณ
นะครับ
อนุสรณ์สถานวันที่สิบเมษายนนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ย
พรรคการเมือง ก็มีการมาวางดอกไม้กันแล้วก็จะเป็นตัวแทนกัน
เราก็มาร่วมรำลึกกันที่ราชประสงค์นะคะ
ที่ราชประสงค์แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น
ค่ะสำหรับทุกท่านที่อาจจะ เอ่อไม่ได้นั่งนะคะเก้าอี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้ตรงนี้ไปนั่งได้นะคะ ไปเติมเต็มได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มในส่วนถ้าหลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ สื่อมวลชนอาจจะขยับนิดนึง <laughs> เราจะต้องใช้จอตรงนี้นะคะเป็นวี
ครับผม
ที อาร์ แล้วก็ให้ทุกท่านได้ชม
ก็เดี๋ยวจะมีการ
วี ที อาร์ ไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าเราจะใช้ประมาณ
เปิด วีทีอาร์นะครับเพื่อรำลึก ถึงวีรชนที่เสียชีวิต
ใช้เวลาประมาณสามสิบกว่านาทีนะคะ
นะครับที่จะได้นำเสนอกันไป
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายท่านอาจจะเพิ่งจะได้เห็น
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับได้พาไปชมบรรยากาศกันต่อ
แล้วก็จะได้ ทราบว่า
หลังจากที่นะครับมี
ถึงได้มี
กิจกรรมกันนะครับ
เรื่องของคปชห้าสาม
เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับบรรยากาศด้านข้างเวทีกันก่อนระหว่างที่เขาเปิด วี ที อาร์ กันท่านผู้ชมครับ ป้าพักทำอะไรอยู่พี่วิรุณถามนะฮะ สวัสดีคุณชนาภัยคุณย่าอุ้มทักทายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นะฮะ เสื้อที่ทางคปช.หรือว่าคณะประชาชนทวงความยุติธรรมปี ห้าสามนะครับได้มีการจัดจำหน่ายเสื้อตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช้เป็นทุนในการเคลื่อนไหวนะครับรวมถึงมีน้องๆนิสิตจุฬานะครับองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าอบจ.นะครับก็ได้มีการนะมานำ